Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดย Concept Furniture
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะคุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะเข้ามาเชียร์ผู้แข่งขันของเราได้นะฮะเบอร์ เอส เอ็ม เอส ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้เราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
สุขเถิดจอมขวัญสุขสันต์สุขขี ได้ดีไม่น่า น้องอยู่ยังกา ไม่แงนหน้า รอ จะจูบแผลเป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอ ไปดีเถิดน้องอโหสิกรรม
โอ้ยคุณโบมีการเล่นไมโครโฟนด้วยนะฮะงิ่งงิ่งงิ่งอย่างนี้เลยเออ
ถนัดค่ะเรื่องนี้
ถนัดเรื่องนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้คือเรื่องอะไรฮะ
แล้วแต่นึกเอาค่ะ
<laughs> เป็นไงฮะพี่ปิง
ดูจากบุคลิกรูปร่างนี่นะก็มีส่วนคล้ายอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว
อืม
ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะ
พี่แคทมีหืม
คล้ายค่ะคล้ายคล้ายเป็นบางส่วนมันร้องแค่ท่อนเดียวไงมันยังวัดไม่ได้ว่าเหมือนเป๊ะหรือเปล่ามันแค่ท่อนเดียวแต่ถือว่าท่อนเนี้ยทำออกมาได้โอเคใช้ได้เลย
ใช่
คุณโบเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ สามเหมือนครับ เข้ารอบเลยครับ
ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม เป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา
ทำอาชีพอะไรครับ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอยู่แล้วนะฮะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าไง
ใช่ค่ะ อยู่อยู่บ้าน
ร้องเพลงอยู่บ้าน
ร้อยอยู่บ้าน
ร้องเพลงอยู่บ้าน
ก็ใส่
ร้องเพลงอยู่บ้าน
หนูใส่ชุดราตรีแล้วก็ถกออกมาคล้ายกับเป็นราตรีหนีน้ำท่วม
หนู
ขาดความมั่นใจตั้งแต่เสียงร้องคำแรกมาเลยขาดความมั่นใจและมีวิตกกังวล
คุณทิพย์เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ โอเคสองเหมือนเข้ารอบ ไปสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเดี๋ยวนี้ตัดกระโปรงให้สั้นลงเลย
ไปเปลี่ยนกระโปรงลูกไปทิพย์
ใช่เอาละครับเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
เอาโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีเอาโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โอ้ยเล่โอ้ยโอ้ยเล่เล่โอ้ยโอ้ยเล่
ตอนนี้เรียนอยู่ที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้เรียนต่อค่ะ drop ไว้ค่ะ
ดอกไว้
เพราะว่าไม่ไม่มีเงินส่งตัวเองเรียนก็เลยมา
โอ้ย
อ๋อทำงานทำงานหาเงินเรียนก่อนเนาะ
ทำงานก่อน ร้องเพลงค่ะ ค่ะ
ดีแล้วไม่เป็นไรนะฮะเราเอาใจช่วย
มาเอาตังค์ที่พี่แคทปะ
ผมก็อยากเรียนครับ
งง
เจ๊คน
ครูที่สอนคุณนะเขาเสียชีวิตไปหมดแล้วค่ะ
ฟังเขา
กรรมการทั้งสามท่านคิดว่าน้องหญิงเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ไม่เหมือนครับไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะครับสู้ๆต่อไปคุณหญิงครับ เอาละครับเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใคร แค่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา
โอ้ยเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วค่ะอืมเป็นไง
พี่แคทไม่ถึงขนาดนี้หรอกค่ะ
พี่แคทประมาณไหนฮะ
ไม่ถึงขนาดนี้หรอก
อักหัวเยอะกว่านี้
ประมาณไหนฮะ
ประมาณแบบ
ประมาณไหนฮะ
นี่นี่นี่แล้ว
ไม่ถึงขนาดนี้ อ่ะอันนี้เยอะไปน้องบุ๋มเป็นคนที่ entertain ดี
อืม
ร้องชัดเจนดี
อืม
อยู่ที่การเอื้อนนิดเดียวเองที่มันยังไม่ลื่นไหลเท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณพี่แคทครับพี่ปิง
โอ้โหสะเดา
โอ้โห
ลีลาสะเดา
ขุด ขุดสับ
สะเด็ดมาก
ขุดสับบอกอายุมากเลยฮะกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าผมเหมือนหรือไม่เหมือนครับ ลุ้นลุ้น กดครับ ตามเหมือนครับ เข้าสู่รอบต่อไปเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราได้ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบตัวต่อตัวทั้งหมดแปดท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมต้องกลับมาติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะฮะและพบกันได้ใหม่นะครับในรอบต่อไปวันนี้ทุกคนทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แข่งขันของเราทั้งแปดท่าน
ชื่อเล่นโบ ชื่อจริงชื่อโบราณ
บอลพี่ตาล่ะคะดูเหมือนเป็นเหมือนเจนๆมากกว่านะฮะ <laughs> รู้สึกดูหน้าตาสิสูสีไหมฮะ
ขี้เหร่ทั้งคู่อ่ะ
ขอดนตรีหน่อยค่ะ